สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าจ้ะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ วันนี้บรรยากาศคล้ายๆเหมือนอากาศจะหนาวแล้ว เริ่มหนาวนะคะ มานั่งเล่น พาน้องแมวน้องหมามานั่งเล่นนะคะ เสียงเริ่มแบบแหบๆแล้ว เหมือนอากาศมันเย็น เราก็มาวอร์มเสียงกันดีกว่า เสียงหายอีกแล้ว เสียงแหบ ร้องเพลงวอนฟ้า ตอนนี้ฝนตกเกือบทุกวัน เธอกับฉัน เคยชิด เคยเคียงไกล เคยบอกฉัน ว่ารักที่เคยถาม เคยยิ้ม เคยหัวเราะด้วยกันทุกยาม สิ่งดีงาม ที่เรามีร่วมกัน มาวันนี้เธอบอกฉันจะแยกจาก ด้วยเธอนั้น ไม่พอใจ ที่ฉันเป็น และวันนี้ในหัวใจสุดลำเค็ญ สิ่งเธอเห็น ฉันเป็นเพียงตัวตลก วอนฟ้า ช่วยบอกเธอให้ที ว่าฉันนี้เสียน้ำตาด้วยอาวรณ์ บอกว่าฉัน รักเธออย่างแน่นอน อย่าตัดรอน ฟ้าเอ่ยช่วยฉันที บอกฉันที ฟ้าเอ่ยฉันช้ำอก ที่ฉันเป็นตัวตลก ผิดหรือไร เหตุไฉนฉันให้ความสุขผู้คนมากมาย แต่ทำไม ฉันเองต้องเสียน้ำตา